การแสดงชุดนี้ใช้เวลาฝึกซ้อมอยู่1ปี นะคะ1ปีเต็ม จากการเคลื่อนไหวที่จังหวะแตกต่างกันของบุคคลพิเศษ แล้วก็ผู้ดูแลนะคะ มันก็จะมีเหตุการณ์ประเภทที่ว่า เคลื่อนที่ได้ไม่ทันใจ <laughs> เยาวชนพิเศษเข้าจังหวะไม่เข้าจังหวะ เคลื่อนที่ ในลักษณะหรือทิศทางที่ไม่ได้เป็นไปตามที่ผู้ดูแลต้องการ นะคะ เพราะฉะนั้นกว่าที่จะ ค่อยๆทำให้โซลเคลื่อนมาเจอกัน เนาะแล้วก็เข้าใจว่ากำลังทำอะไร มีความหมายอะไร ก็ใช้เวลายาวนาน แล้วในช่วงเวลาที่ฝึกซ้อมเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ทุกคนจะซ้อมกันได้10นาทีเหมือนที่จะโชว์นะ ก็คือวันนี้ทำได้2นาทีคนนี้พร้อมคนนี้ไม่พร้อม อาทิตย์หน้ามาอีก2นาทีคนนี้ไม่พร้อมคนนี้คันคนนี้ปวดท้อง คือก็จะเป็นลักษณะ <laughs> ที่โอ้ทุกคนต้องเป็นเขาเรียกภาชนะหล่อเลี้ยงนะผู้ดูแลทุกคนเนี่ยจะรู้ว่าเรามีหน้าที่เป็นภาชนะหล่อเลี้ยงดวงจิตของเราต้องเสถียรพอ นะคะเพื่อที่จะรอเขา ปีที่แล้วเราก็มีมาโชว์ที่นี่เนาะเรามีนักแสดง2คนแต่ปีนี้เราเพิ่มจริงๆอ่ะโชว์ชุดนี้ต้องมีเยาวชนพิเศษ5คน แต่บางทีอีก2ท่านน่ะติดภารกิจนะคะก็จะเหลือแค่3ท่าน นะคะ พร้อมไหมคะ เมื่อดาวหนึ่งดวงร่วงลงจากฟ้า จะมีดวงตา เกิดขึ้นมาบนโลกนี้แทน เป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้ชาย ส่องแววประกาย เด็กมีความหมายเช่นดาว
ดวงตะวันยามเช้าตื่นขึ้นมาเรามาทักทาย เรามายืดเส้นยืดสายเรามาทักทายให้ร่างกายแข็งแรง ดวงตะวันยามเช้าตื่นขึ้นมา เรามาทักทาย เรามายืดเส้นยืดสายเรามาทักทายให้ร่างกายแข็งแรง
พร้อมครับ ทอดกายนับคืนวัน เฝ้าฝันวันเติบใหญ่ หยั่งรากผลิดอกใบ สูงใหญ่ตระการตา ร่มเงาในพงไพร ส่องไสวแสงอุษา สายธารหล่อชีวา ผืนพนาหล่อชีวิน น้ำพุครับ
พวกเราจะโต ไม่นานหรอกหนา เราจะอาสา เติบโตมาดูแลโลกแทน ปกป้องป่าไม้ ภูเขาแม่น้ำ ไม่มีสงคราม หากทำตามความฝันของเด็ก
ออกมา สู่โลกกว้าง ฉันอยู่ที่นี่ ฉันอยู่ตรงนี้ ด้วยพลังที่ฉันมี สร้างสิ่งดี สร้างโลกา จิตวิญญาณพาฉัน มาที่นี่ ที่ตรงนี้ที่ฉันอยู่ มีความหมาย มีผู้คน รายล้อมอยู่รอบกาย มิตรสหาย พวกพ้องปรองดองกัน
ยังมีพรุ่งนี้
ยังมีพรุ่งนี้
ย่
ย่อมมีความหวัง
อมมีความหวัง
เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน
อย่าทำลายฝัน อย่าปิดกั้นไฟ
เด็ก เด็กมีหัวใจ
เด็กมีหัวใจ ผู้ใหญ่ช่วยระวัง
เด็กมีหัวใจช่วยระวัง
ฝั่งนี้ซ้ายดีกว่า
เติมเข้ามาอีก ออกมา พร้อม
พร้อม
เมื่อดาวหนึ่งดวง ร่วงลงจากฟ้า จะมีดวงตาเกิดขึ้นมาบนโลกนี้แทน เป็นเด็กผู้หญิง เป็นเด็กผู้ชาย ส่องแววประกาย เด็กมีความหมายเช่นดาว พวกเราจะโต ไม่นานหรอกนะ เราจะอาสาเติบโตมาดูแลโลกแทน ปกป้องป่าไม้ ภูเขาแม่น้ำ ไม่มีสงค รามหากทำตามความฝันของเด็ก ยังมีพรุ่งนี้ ย่อมมีความหวัง เด็กคือพลัง เป็นความหวังแห่งวัน อย่าทำลายฝัน อย่าปิดกั้นไฟ เด็กมีหัวใจ ผู้ใหญ่ช่วยระวัง
เด็ก
เด็กมีหัวใจ ผู้ใหญ่ช่วยระวัง
ไป
โอ้